กองกำลังสหประชาชาติ เปิดประตูคุก สงครามเกาหลีเริ่มขึ้นระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกจองจำในฮึงนัม 3 วันหลังจากที่สงครามเริ่มต้น กองกำลังทหารเกาหลีใต้ ต้องยอมทิ้งกรุงโซลซึ่งเป็นเมืองหลวงและถอยร่นลงไปทางตอนใต้ จากนั้น 16 ประเทศนำโดยสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้งกองกำลังสหประชาชาติและยื่นมือเข้าช่วยในสงครามเกาหลี กองกำลังของสหรัฐได้ยกพลขึ้นบกที่อินชอนและรุกเข้าไปยังวอนซันซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมหลักของเกาหลีเหนือ เป็นเรื่องธรรมดาที่คุกฮึงนัมและโรงงาน จะตกเป็นเป้าโจมตีทางอากาศของสหรัฐ เมื่อเริ่มมีการทิ้งระเบิด ผู้คุมต่างทิ้งนักโทษและหลบเข้ายังหลุมหลบภัยโดยไม่สนใจว่าเราจะอยู่หรือตาย วันหนึ่งพระเยซูทรงปรากฏเบื้องหน้าข้าพเจ้าด้วยพระพักตร์ที่นองไปด้วยน้ำตา นี่เป็นลางบอกเหตุที่แน่ชัด ข้าพเจ้าจึงตะโกนออกไปว่าทุกคนขอให้อยู่ในรัศมี 12 เมตรจากผม ไม่นานจากนั้นระเบิดขนาดใหญ่ก็ปะทุขึ้นห่างจากจุดที่ข้าพเจ้ายืนแค่ 12 เมตร นักโทษที่อยู่ใกล้กับข้าพเจ้าต่างรอดชีวิต เมื่อการทิ้งระเบิดเริ่มรุนแรงขึ้น ผู้คุมจึงเริ่มประหารนักโทษ พวกเขาเรียกนักโทษตามหมายเลขและบอกให้นักโทษนำส่วนแบ่งอาหารสำหรับ 3 วันและพลั่ว1อันไปด้วย เหล่านักโทษต่างคิดว่าจะได้ย้ายไปคุกอื่น แต่ในความเป็นจริงพวกเขาถูกพาเดินไปยังภูเขาเพื่อขุดหลุม จากนั้นก็ถูกฝังไว้ที่นั้น นักโทษจะถูกเรียกตามช่วงเวลาของการต้องโทษ คนที่จำคุกนานที่สุดจะถูกเรียกก่อน ข้าพเจ้ารู้ตัวว่าคิวของข้าพเจ้าจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ คืนก่อนถึงกำหนดประหาร ระเบิดถูกทิ้งลงมาราวกับห่าฝนในฤดูมรสุม วันนั้นเป็นวันที่ 13 ตุลาคม 1950 กองกำลังทหารสหรัฐซึ่งได้รับชัยชนะในการยกพลขึ้นบกที่อินชอน และเคลื่อนพลขึ้นมายังคาบสมุทรเพื่อยึดเปียงยางกำลังบุกเข้าโจมตีฮึงนัม คืนนั้นสหรัฐโจมตีฮึงนัม ด้วยกองกำลังทหารเต็มอัตราศึกนำโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 การทิ้งระเบิดดุเดือด จนดูเหมือนว่าทั่วทั้งฮึงนัมกลายเป็นทะเลเพลิง กำแพงสูงรอบคุกเริ่มถล่มผู้คุมต่างวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด สุดท้ายประตูคุกที่เคยปิดบังเราอยู่ก็เปิดออก ในราวตี 2ของเช้าวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าเดินสงบออกจากคุกฮึงนัมอย่างสง่าผ่าเผย ข้าพเจ้าถูกจองจำในคุกฮึงนัมและเปียงยางเป็นเวลา2 ปี 8 เดือน สภาพของข้าพเจ้าจึงดูแย่มาก ชุดชั้นในและเสื้อผ้าของข้าพเจ้าขาดรุ่งริ่ง ทั้งเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งเช่นนั้น แทนที่จะกลับไปยังบ้านเกิด ข้าพเจ้ากลับเดินทางไปเปียงยางพร้อมกลุ่มคนที่เคยติดตามข้าพเจ้าในคุก บางคนเลือกที่จะไปกับข้าพเจ้าแทนที่จะไปตามหาภรรยาและลูก ข้าพเจ้าจินตนาการได้ว่าท่านแม่คงร้องไห้ทุกวันด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของข้าพเจ้า แต่การออกตามหาสมาชิกโบสถ์ของข้าพเจ้าในเปียงยางมีความสำคัญกว่า ระหว่างทางไปเปียงยาง เราเห็นได้ชัดว่าเกาหลีเหนือเตรียมการสำหรับสงครามครั้งนี้อย่างไร เมืองใหญ่ๆต่างถูกเชื่อมต่อกันด้วยถนนสองเลนที่สามารถใช้เพื่อจุดมุ่งหมายทางการทหารในกรณีฉุกเฉิน สะพานหลายแห่งถูกสร้างขึ้นด้วยปูนซีเมนต์ที่รับน้ำหนักรถถังขนาด 30 ตันได้ ปุ๋ยที่นักโทษในคุกฮึงนำได้เสี่ยงชีวิตบรรจุใส่กระสอบถูกส่งไปสหภาพโซเวียตเพื่อแลกกับอาวุธร้ายแรงที่ตกรุ่นแต่ยังใช้การได้ ซึ่งต่อมาถูกลำเลียงไปประจำการตามเส้นขนานที่ 38 ทันทีที่มาถึงเปียงยาง ข้าพเจ้ารีบออกตามหาสมาชิกซึ่งเคยอยู่กับข้าพเจ้าก่อนจะถูกคุมขัง ข้าพเจ้าต้องตามหาว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนและอยู่ในสถานการณ์เช่นไร พวกเขาแตกฉานซ่านเซ็นเพราะสงคราม แต่ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นความรับผิดชอบที่ต้องตามหาและช่วยพวกเขาให้หาทางดำเนินชีวิตต่อไป ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใดกันบ้าง ข้าพเจ้าจึงมีทางเลือกเดียวคือ ค้นหาพวกเขาให้ทั่วทุกหัวระแหงในเปียงยาง หลังออกตามหาได้1 สัปดาห์ ข้าพเจ้าพบสมาชิกเพียง 3-4 คนเท่านั้น ข้าพเจ้าเก็บผงแป้งที่ได้รับมาระหว่างอยู่ในคุกบางส่วนเอาไว้ จึงนำมาผสมกับน้ำเพื่อทำขนมต๊อกแบ่งให้กับสมาชิกระหว่างเดินทางมาจากฮึงนำ ข้าพเจ้าขจัดความหิวโดยกินมันฝรั่งแช่แข็ง1 หรือ 2 หัว ข้าพเจ้าไม่แตะผงแป้งเลย แค่ได้มองดูสมาชิกกินขนมต๊อกอย่างอร็ดอร่อย ก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอิ่มแล้ว ข้าพเจ้าอยู่ที่เปียงยางเป็นเวลา 40 วัน คอยตามหาคนที่พอจะนึกออกทั้งหนุ่มและแก่ สุดท้ายข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แต่กระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่เคยลบเลือนพวกเขาไปจากใจเลย ในคืนวันที่ 2 ธันวาคม ข้าพเจ้าเริ่มเดินทางลงใต้ วอนพิน คิม และข้าพเจ้าเดินตามหลังกลุ่มผู้อพยพที่เดินเป็นแถวยาวประมาณ 12 กิโลเมตร แถมเรายังพาชายคนหนึ่งที่เดินไม่ได้ไปพร้อมกับเราด้วย เขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ติดตามข้าพเจ้าในคุกฮึงนำ มีนามสกุลว่า ปัก เขาได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนข้าพเจ้าตอนที่พบเขาในบ้าน สมาชิกครอบครัวคนอื่นๆได้เดินทางลงใต้ไปแล้ว เขาอยู่ตามลำพังในสภาพขาหัก ข้าพเจ้านำเขาขึ้นจักรยานและพาเดินทางไปด้วยกัน ทหารเกาหลีเหนือได้ยึดถนนทางเรียบเพื่อใช้ในทางทหารคืนไปแล้ว เราจึงเดินทางข้ามทุ่งนาที่เป็นน้ำแข็งมุ่งหน้าลงใต้ให้เร็วที่สุด ทหารจีนอยู่ไม่ห่างจากเราเท่าไรนัก แต่การจะเดินทางให้เร็วขณะที่มีคนเดินไม่ได้ไปด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ครึ่งหนึ่งของเวลาที่ใช้เดินทางถนนแย่มาก ข้าพเจ้าจึงต้องแบกเขาไว้บนหลังและให้อีกคนจูงจักรยานไป เขาพูดไม่หยุดว่าไม่อยากเป็นภาระและพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง ข้าพเจ้าเกลี้ยกล่อมให้เขาเดินทางต่อ บางครั้งก็ดุเขาเสียงดัง เราอยู่ด้วยกันไปจนถึงจุดหมาย เราเป็นผู้อพยพที่ถึงจะรีบเร่ง แต่ก็ยังต้องกิน เราจึงเข้าไปในบ้านที่เจ้าของได้อพยพไปทางใต้ก่อนหน้าเรา และหาข้าวหรืออาหารอื่นๆที่อาจหลงเหลืออยู่ เราต้มทุกอย่างที่พบไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวบาเล่หรือมันฝรั่ง เราแทบเอาชีวิตไม่รอดด้วยวิธีเช่นนี้ ถ้วยข้าวก็ไม่มี เราต้องใช้เศษไม้มาทำเป็นตะเกียบ แต่รสชาติของอาหารกลับอร่อยสุดแสน พระคริสตธรรมคัมภีร์กล่าวว่า เป็นบุญของผู้ยากจนไม่ใช่หรือเรากินได้ทุกอย่างที่ทำให้ท้องร้องออกมาด้วยความอิ่มเอมใจ แม้แต่ขนมข้าวบาเล่ชิ้นเล็กๆยังแสนอร่อย จนเราไม่รู้สึกอิจฉาอาหารของพระราชา ไม่ว่าจะหิวสักแค่ไหน ข้าพเจ้าจะหยุดกินก่อนคนอื่นทุกครั้ง เพื่อพวกเขาจะได้กินมากขึ้นอีกหน่อย หลังจากเดินทางเป็นระยะทางไกล และกำลังเข้าใกล้ทางเหนือของริมฝั่งแม่น้ำอิมจิน แต่มีบางอย่างทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า เราต้องรีบข้ามแม่น้ำให้เร็วที่สุดจะรีรอไม่ได้ ข้าพเจ้ารู้สึกชัดมากว่าเราต้องข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้เพื่อจะมีชีวิตรอด ข้าพเจ้าจึงผลักดันวอนพินคิมอย่างไม่ปราณีปราศัยตอนนั้นคิมยังเด็ก และจะเดินไปหลับไป ข้าพเจ้าจะคอยผลักเขาอยู่เรื่อยๆพร้อมกับจูงจักรยานไปด้วย คืนนั้นเราเดินทางได้ 32 กิโลเมตร จนไปถึงริมฝั่งแม่น้ำอิมจิน โชคดีที่แม่น้ำเป็นน้ำแข็ง เราเดินตามหลังผู้อพยพที่อยู่ข้างหน้าและข้ามแม่น้ำไป ด้านหลังเรายังมีผู้อพยพเดินเป็นแถวยาว แต่ทันทีที่เราข้ามแม่น้ำได้ กองกำลังสหประชาชาติได้ปิดจุดข้ามแม่น้ำและไม่ปล่อยให้ใครข้ามมาได้อีก ถ้าเรามาถึงแม่น้ำช้ากว่านี้แม้เพียง 2-3 นาที เราคงไม่สามารถข้ามมาได้ หลังจากข้ามฝั่งมาแล้ววอนพินคิมมองกลับไปยังถนนที่เราเพิ่งผ่านมาและถามว่า
ท่านรู้ได้ยังไงครับว่าจุดข้ามแม่น้ำกำลังจะถูกปิด
อยู่ๆผมก็รู้ข้าพเจ้าพูดเรื่องแบบนี้มักเกิดกับคนที่เดินตามเส้นทางของสวรรค์ คนเรามักไม่รู้ว่าการช่วยให้รอดแค่อยู่ถัดจากอุปสรรคที่เพิ่งจะผ่านมา เราไม่มีเวลาแม้แต่นาทีเดียวให้เสีย ถ้าจำเป็นผมก็คงต้องคว้าต้นคอคุณลากให้ข้ามมา ดูเหมือนว่าวอนพินคิมจะตื้นตันในคำพูดของข้าพเจ้า แต่ในหัวใจของข้าพเจ้ากลับรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเราถึงตรงจุดเส้นขนานที่ 38 ซึ่งแบ่งคาบสมุทรเกาหลีออกเป็นสองฝั่ง ข้าพเจ้าวางเท้าข้างหนึ่งไว้ฝั่งเกาหลีใต้และอีกข้างหนึ่งไว้ฝั่งเกาหลีเหนือและเริ่มอธิษฐานว่า ตอนนี้เราถูกกดดันให้ต้องลงใต้ แต่ไม่ช้าผมจะกลับขึ้นเหนือ ผมจะรวบรวมพลังของโลกเสรีที่อยู่ข้างหลังให้ปลดปล่อยเกาหลีเหนือ และรวมเหนือและใต้ให้เป็นหนึ่งเดียว ข้าพเจ้าอธิษฐานเช่นนี้ตลอดเวลาระหว่างเดินทางร่วมไปกับบรรดาผู้อพยพ